ขอบคุณเขาไหม
วันก่อนเพิ่งฝันร้ายครับฝันว่าเห็นผี
จริงเหรอ
เออ
อันนี้เพราะว่าหนังเลย
ฝันว่าเห็น ใช่เพิ่งไปรีทูกันมาไปอ่านบทกันมาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ อ่านเสร็จก็2-3 วันก็รู้สึกว่าผมมันเก็บข้างในอะไรเงี้ยก็ฝัน ว่าเห็นผีเห็นอะไรเงี้ยแบบเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ย
story มันเป็นประมาณ
ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่
อ้าว
อ้าว
อย่าหักมุม
ไม่ถูกนะ
story ที่ฝันน่ะ
ไม่เห็นว่าแบบเราขับรถไปอยู่แล้วเขาก็แบบ พอพ้นหัวโค้งมาก็แบบมีผีนางรำมีผีชุดดำนั่งก้มหน้าหันหน้ามาหามีผีตะโกนกระโจนขึ้นมาหน้ากระโปรงรถเริ่มเป็นผีป่าผีสัตว์อะไรเงี้ย
ที่จริงมันอยู่ในบทไหมหรือว่าไม่ใช่
ไม่อันนี้พูดไม่ได้แต่ว่ามันไม่มี
ไม่มีในบทที่
ใช่ไม่มีในบท
แล้วตอนนั้นมันรู้สึกยังไงพอมันฝันปกติเราไม่เคยฝันกันเลย
กลัวมากกลัวมากกลัวมากเลยกลัวมากก็กลับไปเล่าให้คนที่บ้านในฝันนะกลับไปเล่าให้คนที่บ้านฟัง
อ่า
แล้วก็พอ
แม่ เรายังไงแม่เราตี
หันหลังไปปุ๊บพระอาจารย์เดินขึ้นมาแล้วยิ้มให้บอกไปทำบุญหน่อยนะ
อุ้ย
เออ ในฝันในฝัน
อ่า
ในฝันในฝัน ใช่พระอาจารย์เคารพเลยท่านเดิน
แล้วพอตื่นขึ้นมาแล้วมันลืมไหมหรือว่ามัน
ไม่ลืมครับจำไปจนตายครับบอกว่าเดี๋ยวจะไปทำบุญให้
เอาเหรอ
อะไรก็ไม่รู้ว่าผมก็เลยไปใส่บาตรเลย
ซึ่งอันนี้คือไม่ค่อยได้ฝันเกี่ยวกับเรื่องผีขนาดนี้
ไม่ค่อยฝันเรื่องพวกนี้เลย
ลอตเตอรี่ไหมคะสรุปเลย
ไม่ถูกพี่พลาดไปเดียวตัวเดียวเอง
อ๋อเหรอ
541ฮะไม่ซื้อ541มันออก545มั้ย
ซื้อลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ บอกแล้วบอกแล้ว
งวดนะ
ไม่ว่าอะไร ส่งลอตเตอรี่ให้แม่ดู
เอางวดหน้าเนาะ
แล้วทำไมตอนที่ฝันทำไม
เดี๋ยวจากหนังมาคุยเรื่องลอตเตอรี่ได้ไงขอโทษครับ
แล้วตอนที่ฝันทำไมเราถึงไม่เอาร่างพี่ยักษ์เข้าไปสู้กับผี
โอ้ตอนนั้นสวดมนต์อย่างเดียวครับ สวดมนต์ขอเข้ามา
เออ
<laughs> ไม่เกี่ยวอะไรพี่ยักษ์เลย
เออเออ ที่ในฝันเรากลัว
ก็ณเดชน์ฮะ
อ้าวแต่เล่ามาเรานึกว่าเออณเดชน์จะด่าผี
ณเดชน์กลัวผีพี่
อ้าว
เอาเหรอ
แต่รับ